New สิบแปด
รายการต่อไปโปรดติดตามชม Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาดี สิบนาฬิกาแบบนี้เจอกันบน New สิบแปด ครับ ช่วงเวลาของ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ รายการที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกันบนโลกออนไลน์นะครับ เราเคยพูดไว้นะครับในโฆษณาของรายการนะครับว่าเราจะหยุดเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้ห่างไกลจากสังคมของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยุดด้วยรายการอย่างเดียวไม่ได้ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยดูประเด็นไหนแล้วติดใจดูประเด็นไหนและจำได้ ผมว่าต้องเล่าให้คนที่รักฟัง ต้องแชร์ให้คนใกล้ชิดฟังนะครับ เราจะร่วมกันหยุดสิ่งเหล่านี้ได้จริงๆครับ และแน่นอนครับในรายการของเรานั้น เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มาตอบคำถามให้ทั้งเรื่องของความรู้สึกและในข้อกฎหมายครับ น่ารักทั้งสองท่านครับสำคัญตรงนี้ที่ต้องแนะนำท่านแรกครับ ท่านเป็นจิตแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นโฆษกกรมสุขภาพจิต ดาราหลายคนนะฮะผู้มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยนะครับคุณหมอได้เคยดูแลและให้คำปรึกษามาแล้ว เพราะว่าทุกคนเจอเรื่องของการบูลลี่บนโลกออนไลน์มาหมดแล้วนะครับแน่นอนครับเรากำลังพูดถึงนะพี่หมอท็อปครับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสนั่นเองสวัสดีครับโดนเยอะนะฮะ
ครับ โอ้เยอะเลยครับ
ผู้ผู้มีชื่อเสียงตอนนี้คือทั้งเสียหายชื่อเสียงทั้งเสียหายด้วยการหลอกลวงใดๆก็แล้วแต่นะครับรวมถึงอีกหนึ่งท่านครับช่วยตอบคำถามเรื่องของการจัดการเรื่องของกฎหมายครับเพราะบางทีคนธรรมดาไม่เข้าใจ ท่านนี้อธิบายได้เข้าใจง่ายจริงๆครับทนายเกิดผลแก้วเกิดครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับคุณหมอครับ
ครับ
นะฮะพยายามจะอธิบายให้ง่ายๆเขาจะได้รู้วิธีการว่าจะเริ่มต้นอย่างไร
ใช่ครับ ครับ
นะครับจะดำเนินการต่ออย่างไรหรือ แบงค์ละหาทางออกไม่ถูกก็มีนะฮะพวกที่เขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานกลางที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้นะ Stop Bullying กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราอยู่ท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงบนโลกโซเชียล
อืม
แล้วเครื่องมือบนโลกโซเชียลนั้นเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นครับคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับได้สร้างสรรค์แพลตฟอร์มอีกเยอะแยะมากมายอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีการสร้างเกี่ยวกับ Facebook Shop
อืม
นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะฮะร้านค้านะฮะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจนะครับหลังจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า มันมีการเปลี่ยน New Norm นะฮะแพลตฟอร์มบนนั้นก็เช่นเดียวกันและแน่นอนตามต่อมาด้วยของการเป็นช่องทางของมิจฉาชีพ
อืม
อืม
นะเพราะเรื่องนี้ติดตามแล้วก็ต้องฟังแล้วก็ต้องคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการที่ไม่อัปเดตเนี่ยโอ้โหพลาดนิดเดียวเนี่ยเสียหายเยอะ
ใช่
นะฮะทั้งเรื่องของความรู้สึกทั้งเรื่องของเงิน
อืม
ครับ
แล้วเวลาเสียแล้วคือไงฮะเสียดายเสียใจ
ใช่
หลายคนเคยเป็นหลายคนเคย่เป็นอย่างเงี้ยถ้าใครเคยโดนแล้วรู้สึกเสียดายหรือ
เจ็บใจด้วยใช
เจ็บใจอย่างเงี้ยพี่หมอครับจะคิดยังไงง่ายๆก่อนเลย
โอ้คือคือดีที่สุดคืออย่าให้เกิดนะครับดังนั้นสิ่งที่สุดดีที่สุดคือป้องกัน
ครับ อืม
เตรียมตัวอัปเดตข้อมูลต้องต้องตามโลกให้ทันเพราะว่าวันนะที่เกิดเนี่ยเราจะบอกว่าโอ๊ยอย่าไปเจ็บเลยอย่าไปเสียใจมันไม่ได้หรอกคนโดนอ่ะเจ็บแน่ๆ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสำคัญ โอ้ โห คนจริง
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะตั้งสติยังไงแต่ดีที่สุดอย่าให้มันเกิดหรือพยายามให้มันเกิดเสี่ยงให้น้อยที่สุดอันนี้สำคัญมากๆต้องเตือนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนป้องกันได้
อืม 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 อืม
บางคนยับยั้งเหตุการณ์ไม่ดีได้
อืม
นะครับดังนั้นรับรู้อย่างข้อมูลรายการต่างๆเนี่ยเราเราอย่าคิดว่าโอ้มันไกลตัว
อืม
เรารู้ไว้เถอะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนี่ใช้ได้เสมอนะครับเราจะได้ผ่านจุดวิกฤตแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะเรา
อืม อืม อืม
พลาดไปแล้วเราโดนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาตั้งสติแต่อย่าลืมว่าสุดท้ายมีคนช่วยเหลือนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างคนที่รักเราหรือหรือจริงๆภาครัฐเองก็มีหน่วยงานอย่างเช่นหนึ่งสามสองสามเนี่ยเป็นสายด่วนกรมสุขภาพจิตสามารถโทรไปขอความช่วยเหลือได้นะครับเรื่องของการดูแลจิตใจ
อืม อืม ครับอืม อืมนะฮะแต่ว่ามันสำคัญตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะปัจจุบันเนี้ยบนเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการบูลลี่มากเช่น TikTok ฮะ
นะครับ อืม อืม ใช่
หมอครับล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีหลายคลิปเลยนะฮะเช่น มีเด็กๆตอนนี้เริ่มมีเด็กๆนะครับอัดคลิปคุณพ่อคุณแม่บางทีเด็กงองแงโวยวายอัดคลิป
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มาโพสต์บน TikTok
อืม
แล้วคนก็ไปแบบ cover กลายเป็นน้องเป็นอันเนี้ยจริงๆพ่อแม่น่าจะต้อง ระวังนะฮะ
จริงๆต้องต้องระวังมากนะครับโดยเฉพาะการถ่ายคลิปเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยมันอาจจะมี สิ่งที่เผินๆจะดูเหมือนน่ารักดีหรืออะไรก็ตามแต่ว่าจริงๆมันอาจจะมีผลที่ตามมาที่เราไม่คาดคิดได้
อ่า อืมอืม
อย่างเช่นต่างประเทศเนี่ยเขาจะระวังมากเพราะว่าบางทีการที่เด็กโดยเฉพาะเด็กถ้าเกิดไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรืออาจจะมีมีนะดูจะดูจะโป๊นิดนึงบางทีอาจจะถูกคนไม่ดีเนี่ยเอาไปละเมิดทางเพศได้อีกหรือบางคนเนี่ยไปสืบจนไปถึงบ้าน
อืม อืม
แล้วมีการล่อลวงเด็กมีการลักพาตัวเด็กอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเกิดปัญหาตามมาเต็มหมดดังนั้นทำอะไรอาจจะต้องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยอาจจะต้องระวังมากๆนะครับ
อืม ระวังระวังนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเด็กเขาจะรับมือได้ไหมอย่างน้องที่แบบฟ้องสิริว่าแม่แบบว่าแม่ด่า
อืม อืม
เออจนสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นไวรัลนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเด็กออกไปข้างนอกแล้วคนแบบอ่ะนี่คุยสิริสิแล้วเขาฟังทุกวันแล้วเขาแบบเอาแล้วอะไรเกิดขึ้นอะไรกับฉันเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะเป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็เยอะมากตอนนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของรายการของเราในวันนี้ครับหลายครั้งที่เราฟังเคสเรื่องของการเอาภาพเอาโปรไฟล์ไปหลอกขายที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายบริการบ้างนู่นนี่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
อืม อืม อืม
แต่วันนี้เป็นเคสของผู้ชายครับ
อ่า
โดนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องของน้องคนนี้ใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ
เคาะประเด็นร้อนการเมืองเจาะทุกแง่มุมข่าวในคุยเคาะเจาะข่าว
พบกับผมเสริมสุขกสิติประดิษฐ์
ผมประจักษ์ ม่วงศา
พบกับพวกเรา
ในรายการคุยเคาะเจาะข่าว
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง New สิบแปด
วิเคราะห์แบบชัดๆ
ถอดทุกรหัสขจัดทุกความสับสน
ข้นและเข้มเต็มไปด้วยสาระและอรรถรส
ผมปูจิตรกรบุษบา
ผมอัครพันธ์อภิรักษ์พงศ์
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรายการหน้าหนึ่งที่เมืองไทย
ดวงดีมีเฮงสัปดาห์นี้เอพาคุณผู้ชมมารับพลังจากท้องมังกรที่วัดเล่งฮกยี่วัดมังกรแห่งโชคลาภซึ่งเป็นวัดจีนที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าของจังหวัดฉะเชิงเทราไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยติดตามได้ในรายการดวงดีมีเฮงทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง New สิบแปด
กลับมาครับใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับผ่านทาง New สิบแปด และบางท่านนะครับให้เกียรติรับชมเราผ่านทาง Facebook นะ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันเพราะว่าเรา on air คู่ขนานกันไปนะครับรวมถึงใครที่มีประเด็นต่างๆเนี่ยเข้าไปฝากกันได้
อืม
นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของทุกคนนะ
อืมใช่
นะฮะอย่างที่เราบอกว่าเรา Stop Bullying แต่เรา stop กันสามคนเนี่ยมันมันไม่สำเร็จหรอก
ไม่ได้
มันช่วยกันทุกคนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าไปคุยกันได้ครับบนช่องทางออนไลน์ของเรามีทั้ง
ถูกต้องครับ
Facebook นะฮะมี Twitter มี Instagram ด้วยนะฮะชื่อเดียวกัน
อืม
Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันแต่ว่าตอนนี้เคสของน้องผู้ชายที่ผมเกริ่นนะฮะหลายคนถูกเอาโปรไฟล์ไปหลอกขายบริการนู่นนี่นู่นแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
อ่า
แต่ผู้ชายตอนนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มครับ อยู่ปีสามเป็นเดือนมหาลัย ตอนนี้ผมโดนแฮ็ก Facebook มาได้สี่วันแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงดี Facebook ผมตอนนี้มีการโพสต์ขาย sex toy เต็มไปหมดเลยครับ มีทั้งคนแชร์และคนคอมเมนต์มากมายในแง่บวกและแง่ลบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในแง่ลบซะมากกว่าครับ บางคนก็คอมเมนต์ในเชิงขำๆประมาณว่าอาชีพเสริมเหรอ ไม่คิดว่าจะชอบอะไรแบบนี้ บางคนถึงขั้นคอมเมนต์พูดจาคุกคามทางเพศเลยครับ แต่ในแง่บวก จะมีเพื่อนสนิทผมที่รู้ว่า Facebook โดนแฮ็ก ก็เข้ามาคอมเมนต์ปกป้องว่าไม่ใช่เอ็ม Facebook เอ็มโดนแฮ็กนะ แต่สักพักคอมเมนต์นั้นก็โดนลบไปครับ โดนลบไวมาก เหมือน account นี้ถูกใช้งานอยู่ตลอดเวลา และที่แย่ไปกว่านั้น เมื่อวานมีการโพสต์ประกาศรับงานเอ็นด้วยครับ ทางมหาลัยจึงเรียกตัวผมเข้าไปคุยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาบอกว่าผมทำให้ชื่อเสียงมหาลัยเสื่อมเสีย ถ้าผมยังจัดการกับปัญหานี้ไม่ได้ ผมจะถูกปลดจากตำแหน่งเดือนครับ เมื่อผมอธิบายไปหมดแล้ว แต่สุดท้ายก็แค่มีคนรับฟัง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องพิสูจน์ตัวเองว่าผมบริสุทธิ์จริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ยังไงครับ สืบค้นจากนั่นนี่แล้วยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ ผมควรทำอย่างไรดีครับ ทั้งในแง่ของกฎหมายและสภาพจิตใจของผมตอนนี้ รู้สึกท้อและอับอายกับในสิ่งที่ไม่ได้ทำครับ
ฟังจากเรื่องน้องแล้วน้องยังอยากสู้ในแง่ของกฎหมายครับพี่เกิดผลครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าน้องเองก็อยากจะตั้ง ตั้งธงอะว่าอ่ะถ้าเกิดว่าจะพิสูจน์ตัวเองในข้อกฎหมายเนี่ยมันควรจะมี step ยังไงถ้างั้นพี่เกิดผลช่วยช่วยช่วยแนะนำน้องหน่อยฮะ
คือเรื่องนี้นะครับเท่าที่ผมฟังเมื่อสักครู่นะทำที่น้องโทรศัพท์มา
อืม
อืม
มันก็เหมือนน้องเองก็พยายามช่วยตัวเองในระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่มันไม่มีข้อมูลสืบค้นต่อไป
อืม เนี่ยมันหายากฮะบางที
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องยากนะครับ
อืม
มันก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญโดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพราะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการค้นหา
อืม
แล้วก็มีอำนาจที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้
มีอำนาจในการออกคำสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับความผิดเหล่านี้ มันก็คงไม่พ้นตำรวจ
อืม
หรือปอท
อืม
ที่จะต้องค้นหาความเป็นจริงดังนั้นสิ่งที่น้องทำได้ ในเวลานี้นะครับนอกจากต้องช่วยตัวเองในระดับหนึ่งแล้วสิ่งที่ทำได้คือต้องแจ้งความดำเนินคดี
อืม
หรือทำหนังสือร้องไปยังหรือไปพบปอทเพื่อให้เขาหาข้อหาว่าบุคคลที่เข้ามาใน แฮก เฟซบุ๊ก หรือปลอม เฟซบุ๊ก เขาเนี่ยเป็นใคร
อืม
หาได้จากไหนบ้าง
อืม
เพราะลำพังประชาชนทั่วไปค่อนข้างจะ ไม่มีความรู้ไม่ไม่ไม่ว่านะครับยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องเป็นภาระของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องสืบค้นหาความจริงกับบุคคลที่เข้ามา ปลอม เฟซบุ๊ก นะครับเพราะว่าผู้ที่เข้ามาปลอม เฟซบุ๊ก เนี่ย อาจจะมีเจตนา เจตนาต้องการทำลายชื่อเสียงหรือมีเจตนาที่จะ
อืม
แอบอ้าง
อืม
โดยมีเจตนาจะขายพวก sex toy ก็ได้เพราะว่า sex toy เป็นสิ่งของลามกอนาจารที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ผิดกฎหมายไหมครับ คือคือถ้าคนขาย sex toy บนบน Facebook คือถ้าในเมืองไทยถือว่าผิดใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างครับครอบครองยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับผม ทำไมพี่แจ็คมองไปทางนั้น
<laughs> เออ เออครอบครองก็ไม่ได้เหรอครับ
ครอบครองก็ไม่ได้เพราะว่า sex toy เป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
ถ้าสิ่งผิดกฎหมายเปรียบเทียบกับเหมือนพวกยาบ้ายาเสพติดครอบครองได้ไหมล่ะ
ครับ
ของผิดกฎหมายครอบครองไม่ได้เข้าใจนะครับว่าชอบไม่เหมือนกันแต่มันผิด
เบรกแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ <laughs> จะโทรให้ทิ้ง
โอเคครับ
ไม่ได้โทรไม่ได้โทรไม่ได้โทรเลยครับโทรให้เพื่อนทิ้งว่าเพื่อนถ้ามี
ดังนั้นเนี่ย ถ้าตำรวจใส่ใจมันอาจจะติดตามจับกุมและขยายผลไปยังพวกเครือข่าย
อืม
แม้กระทั่งแหล่งขายหรือแหล่งผลิตได้
อืมอืม
นะครับ ดังนั้นน้องอาจต้องอาศัยตำรวจ ให้ช่วยติดตามจับกุมผู้ร้าย
ครับ
นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คงเพียงแค่นี้ในส่วนของกฎหมายครับ
อืม แต่ว่าในส่วนของ Facebook ถ้าคำแนะนำจากผมนะคือ อ่า Facebook เองเนี่ยเขาก็ใส่ใจเรื่องของการถูกแฮ็กเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนของฟังก์ชันให้แจ้งนะครับว่าคนที่ใช้ Facebook อยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ตัวเรานะครับแจ้งเรื่องของการถูกแฮ็กนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็คือเป็นการจำกัดความเสียหายของเราได้ดีเหมือนกันนะนะเพราะว่าอย่างเคสก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะถูกแค่แอบอ้างนะฮะเรายังพอแถลงหรือว่าเรายังพอชี้แจงบน Facebook ของตัวเองได้แต่เคสเนี้ยคือถูกเอาไปแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่มี Facebook แล้วอ่ะนะฮะไม่รู้จะไปแจ้งยังไงเพราะฉะนั้นนะครับไปดูเรื่องของการใช้งานแล้วก็บางคนบอกว่าทำยังไงอ่ะพี่แจ็คอธิบายหน่อยมันจะยาวจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่
ครับ
search หาใน Google search หาใน YouTube ว่าวิธีการแจ้งนะครับว่า Facebook ถูกแฮ็กทำยังไงจะมีคนแนะนำให้เพียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองดูนะฮะวิธีการเหล่านี้มันมีวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองง่ายๆก่อนจำกัดวงของความเสียหายก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยดำเนินคดีเป็น step สอง step สามต่อไปทีนี้เนี่ยของน้องมันมีปัญหาเรื่องว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเรียกไปคุยด้วยนะครับแบบนี้มันมีความเสียหายทางแพ่งเกิดขึ้นบ้างไหมครับผม
อ่ามีแน่นอนครับความเสียหายต่อชื่อเสียงเนี่ย
อืม
มันมันเป็นเรื่องของการขาดประโยชน์ขาดทางธรรมาได้ถ้าถ้าถูกพักการเรียนหรือถูกพักงาน
อืม อันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าถูกพักการเรียนก็คือเสียประโยชน์ทางการทำมาหาได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เสียประโยชน์ใช่ครับ ก็แน่นอนครับถ้าสมมติว่าเราต้องเรียนจบภายในสี่ปีล่ะ
อ่า
แล้วถูกพักการเรียน
อืม
อาจจะต้องเป็นห้าปีหกปีใช่ไหมครับกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ถ้าถ้าไม่ได้จบภายในกำหนดเวลามันขาดอะไรครับขาดโอกาสขาดรายได้
อ๋อแล้วก็พ่อแม่เราก็ต้องมาเสียตังค์ลงนู่นนี่นั่นโน่นให้เราอีก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะรวมถึงใช้ชีวิตนะฮะทุกวันนี้เราก็มีเสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นี้เหมือนกัน
เข้าเจนครับ
นะฮะแต่ประเด็นเนี้ยถามว่าน้องสู้ยากไหมก็สู้ยากอยู่นะเพราะฉะนั้นน้องต้องมีกำลังใจเยอะๆนะครับเพราะว่าเรากำลังต่อสู้กับอะไรที่เรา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 หาข้อมูลเขายากมากเพราะนี่คือมิจฉาชีพนะ
ครับ
นะถ้าพูดถึงนะฮะเราก็เล่นเอาไปขาย sex toy รับงานเอ็นด้วยเออนะฮะ เข้าใจใช่ไหมครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นในสังคมนะฮะคำว่ารับงานเอ็นนะฮะก็คือเดี๋ยวนี้บางทีมันจะมีแบบว่าย่อมาจากคำว่า entertain เออให้เราไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแน่นอนล่ะพอความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการรับมือในแง่ข้อกฎหมายเมื่อกี้ฟังไปแล้วแต่ว่าการรับมือในแง่จิตใจเพราะว่าอะไรมาสิ่งที่ต้องพูดเพราะว่าน้องเกริ่นก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นถึงเดือนมหาวิทยาลัย นะครับเป็นอย่างน้อยเป็นคนที่รู้จักกันในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับแล้ว ในสังคมเนี่ย จะพูดว่าไงอ่ะมันมีทั้งคนรักและคนเกลียดเราอ่ะมันมีคนที่พร้อมจะชื่นชมและมีคนพร้อมที่จะซ้ำถ้าเราล้มนะฮะผมว่าเคสเนี้ยน้องโดนนะครับแล้วก็กำลังหาทางออกหาทางรับมือความรู้สึกนี้อยู่เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเอ็มใจเย็นนะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยให้พี่หมอท็อปมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเจอกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับน้องจะรับมืออย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตและความมีชื่อเสียงของน้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าครับฟังให้ดีใน
อืม
Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันเดี๋ยวกลับมาครับ
เกาะกระแสข่าวร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมไทย พบกับดิฉันกาวเหว่าวอมรแต้อุดมกุล เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนพร้อมชวนให้คิดอย่างรอบด้าน ในครั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมต้องรอฟังความทั้งสองด้าน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ในรายการจับกระแส
ขยายความทุกเรื่องเด่นค้นหาความจริงทุกเรื่องดังพร้อมต่อสายตรงถึงแหล่งข่าวเพื่อนำมาตีแผ่โดยไม่ยอมปล่อยผ่าน พบกับผมภาคภูมิเตมัสลิ ในรายการเล่าเรื่องเด่นเล่นเรื่องดัง
ทูลองค์หญิง หม่อมฉันรับพระบัญชาให้มาสืบหาโจรดอกเหมยต่างหากพะยะค่ะ
เราสืบตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นได้เรื่องเลย
อืม องครักษ์จับ
ติดตามชมซีรีส์จีนเป่าบุญจิน
ใต้เท้าทำไมไม่เห็นนายอำเภอเฉินหลิงเลย
ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ นิว สิบแปด
นิวสิบแปด
กลับมาใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ ทางช่อง New สิบแปด นะครับ แล้วก็ผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราบน Facebook Page ของเราด้วย Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันนะครับ ตอนนี้ใครดูอยู่ ถ้าหากว่ากำลังดูสดตอนนี้นะครับ ยังไงฝากแชร์นิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่านี่คือการช่วยเหลือกันที่จะหยุดเรื่องราวเหล่านี้บนสังคมของเรา บางคนฟังและไกลตัว
ครับ
แต่เชื่อนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะวนมาเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์เป็นข้อมูลให้กับทุกคนได้ติดอาวุธของตัวเองป้องกันเรื่องพวกนี้เอาไว้
ครับ
เมื่อกี้คุยนะครับถึงเรื่องของน้องเอ็ม
อืม
นะได้ฟังในแง่ของข้อกฎหมายนะครับ น้องเอ็มถูกแฮก Facebook
อืม
นะครับ แล้วน้องเอ็มเนี่ยนะถูกเอา Facebook ไปขายพวก sex toy
อืม
นะฮะซึ่งเรื่องนี้ต้องหยุดเร็วๆ เพราะว่ามันเป็นความผิดทางกฎหมายด้วยนะฮะเรื่องของ sex toy แล้วก็รวมถึงเอา Facebook ตัวเองเนี่ยไปโพสต์เขาเรียกว่ารับงานเอ็นรับงาน entertain
อื ม
นะมีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ฟังจากเสียงเอ็มแล้วเนี่ยกำลังใจก็ดีอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือใจน้องอ่ะ
อืม
คงคิดคงสับสนเพราะว่ามันจะต้องทำอะไรหลายอย่าง
อืม
จะตั้งต้นตั้งหลักกันยังไงดีครับคุณหมอครับ
โอเค คืออันนี้เดี๋ยวขอขอคือตอนนี้ฟังดูเห็นใจเขามากนะครับ เพราะว่า
อืม
อันนี้คือโดนหนักมากนะครับ
อืม
แต่จริงๆเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องฝากท่านพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนในวัยวัยเรียนเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเราจะคิดว่ามีลูกสาวเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหมีโอกาสเสียหายสูง
อืม
อืม
ลูกผู้ชายไม่ค่อยเป็นไรหรอกปัจจุบันไม่จริง
อืม
ปัจจุบันเด็กผู้ชายเนี่ยโดนไม่ได้ไม่ได้ด้อยไปกว่าไม่ได้โดนน้อยไปกว่าเด็กผู้หญิง
คือมีกรณีในการถูกคุกคามนะครับในทุกช่องทาง
ใช่
เกิดขึ้นกับผู้ชายเยอะมากๆเดี๋ยว่นี้ครับ
ใช ซึ่งเมื่อก่อนคิดว่าโอ้ผู้ชายคงไม่เป็นไรหรอกโอ้ปลอดภัยจริงๆการถูกคุกคามโดยเฉพาะการถูกคุกคามทางเพศเนี่ยในในผู้ชายเองปัจจุบันก็สูงขึ้นนะครับ
อืม มีมีคุณหมอมีคนมาขอคำปรึกษา
เยอะเลย ใช่แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นเดือนเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยโอกาสที่จะถูกคุกคามในหลายๆรูปแบบโดยเฉพาะบูลลี่เนี่ยก็สูงขึ้นมาด้วย
อืมอืม
อย่างกรณีขาย sex toy การเอารูปไปโพสต์ในการขายบริการทางเพศหรือบางทีอาจจะไปทำเรื่องต่างๆอาจจะไม่ได้เชิงแบบว่าเรื่องของเงินทองแต่ทำลายชื่อเสียงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดเยอะมากในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะที่เจอเหตุการณ์นี้เรารู้สึกแบบ
อืม อืม อืม
ไปไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะคือ
อืม
โดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยจริงๆในผู้หญิงบางทีเขาอาจจะอาจจะมีความกลัวระวังอยู่บ้าง
ครับ
อืม
ก่อนแล้ว
แล้วก็อาจจะมีข้อมูลที่ได้รับมาเยอะพอสมค่วรแล้ว
ใช ในสาวๆส่งต่อกันแต่ในผู้ชายคือเกิดมาชาตินี้ไม่เคยคิดว่าจะโดนอ่ะอันนี้มันอาจจะตั้งหลักไม่ได้จริงๆทีนี้
อืม <laughs> อืม
ฝากไว้อย่างนี้นะครับหนึ่งตั้งสติก่อน
ครับ อืม
สุดท้ายอะหมอหมอเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนผิดเราไม่ได้ทำอ่ะ
อืมอืม
สุดท้ายเราก็ต้องมันที่ความจริงมันก็จะปรากฏออกมาจนได้
ครับ
อย่างที่คุณทนายบอกอย่างเงี้ยอันเนี้ยชัดเจน
ครับ
อืม
สิ่งแรกตั้งสติและรวบรวมหลักฐานให้เยอะที่สุดนะครับแจ้งความกับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในขณะเดียวกันสิ่งที่เราควรจะทำควบคู่ไปด้วยคือบอกกล่าวกับคนที่อยู่ใกล้ตัวรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นคุณพ่อคุณแม่อันนี้สำคัญเราอยากหมอคิดว่าเราคงจะต้องให้คนรอบตัวเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหมอเชื่อว่าถ้าเกิดคนรอบตัวรู้จักเราอ่ะเขารู้แน่ว่าเราไม่ได้ทำแน่นอน
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องมีส่วนในคุยกับทางมหาลัยอีกแรงหนึ่งนะครับแล้วก็บรรดาเพื่อนฝูงจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม อืม
ตั้งสติรวบรวมหลักฐานบางกรณีเนี่ยเขาอาจ Facebook หรือโซเชียลมีเดียเขาถูกแฮ็กไป โซเชียลมีเดียอื่นที่ยังไม่ถูกแฮ็กเนี่ยเขาก็ใช้เป็นตัวที่เขาเอามาประกาศว่าเขาไม่ได้ทำนะห
อืม อืม
รือบางคนเขาอาจจะตั้งเฟซใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็เอาเอาจากกรณีที่เป็นใบแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถเอาขึ้นมาบนโซเชียลมีเดียเพื่อ
ครับ ใช่ครับ
อืม
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองนะเบื้องต้นก่อน
อืม อืม
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลหลักฐานเหล่านี้ไปไปในการดำเนินคดีต่อ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นการกอบกู้ชื่อชื่อเสียงขึ้นมา
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าทุกกรณีจะชีวิตต้องพังนะครับเราเราเจอว่าหลายกรณีเนี่ยจัดการจับตัวคนร้ายทำอะไรได้ชื่อเสียงกลับมาและดีกว่าเดิมก็มี
อ๋อ อืมอืม
ดังนั้น สิ่งแรกตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าโลกทลายแล้วอย่างโลกมันยังไม่ทลาย
อืม
สุดท้ายถ้าเราไม่ได้ทำนะความจริงก็จะเปิดเผยตั้งสติทำอย่างที่คุณทนายบอกแล้วเราจะได้ผ่านเรื่องนี้ไปนะครับ
อืม อืม นะเพราะว่าโคนันเนี่ยเคยบอกว่า
อืม
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนี่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปิดเผยความจริงหนึ่งเดียวนี้ได้เนี่ยทุกอย่างก็จบ
เดี๋ยว
ครับ
นะแต่อีกมุมนึงที่น่าสนใจผมตั้งเป็นข้อสังเกตไว้
ใช่
ครับ
ผมก็กลับไปที่พี่เกิดผลครับ ในกรณีของเรา เป็นเพื่อนกับน้องเอ็ม
อืม
แล้วเราเข้าไปแซวน้องเอ็มเพราะว่ามี โพสต์ขายว่าเออเราไปรับงานเอ็นนู่นนี่นั่นโน่นนะแล้วเราแซวแบบ คือบูลลี่อ่ะอืมแบบเนี้ยเอาจริงเรามีความผิดไหมครับ คือเราคือสุดท้ายแล้วไม่ใช่เอ็มจริงๆอ่ะ
ถ้า ถ้าสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น เอ็ม หรือไม่เป็น เอ็ม ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
แต่เรารู้ว่าข้อความที่มีคนตั้ง status หรือโพสต์ไว้นะทำให้เอ็มเสียหาย
อืม
แล้วเราเข้าไปแซวหรือมีการไปคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ทำให้คนอื่นเชื่อ
อืม
หรือยิ่งทำให้คนอื่นมั่นใจว่าคนที่โพสต์ไว้เนี่ยเป็นตัวเอ็มหรือเอ็มทำผิดกฎหมายจริง
คือเอ็ม อืม อืม
แล้วเรายิ่งไปสนับสนุนข้อความเหล่านั้นด้วยการแบบ ทำมานานแล้วเป็นอย่างนี้เองเหรอนิสัยอย่างนี้เหรอแบบเนี้ย
เออ เออ เออ
ยิ่งทำให้คนอื่นเขาเชื่อจากสิ่งที่เราไปรับรอง
มากขึ้นอืม
มากขึ้น คุณก็ผิด
อืม
แล้วกดแชร์ด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่
คือต้องเข้าใจก่อนนะครับ คนกดแชร์ผิดอยู่แล้วครับ คนคอมเมนต์น่ะผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่ข้อข้อความ
อ่า
อืม
คนที่กดแชร์ทำไมถึงผิด เพราะ ข้อความตั้งต้นมันผิดมา
อืม
มันก็เหมือนทฤษฎีต้นไม้ผลไม้เป็นมีพิษของต้นไม้ที่เป็นพิษนั่นแหละครับ
อืม
คือถ้ามันผิดตั้งแต่เริ่มต้นคุณแชร์ต่อไปมันก็ผิด
อืม
อืม
คุณใช้แบงค์ปลอม คุณส่งต่อต่อไปให้คนอื่น คนตอบใช้ต่อไปก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิด
ก็ผิดอืม
จนกว่าเราจะพิสูจน์ได้ว่าเราไม่รู้ว่ามัน
ใช่ครับ
มันผิดมัน
แต่คนที่คอมเมนต์เนี่ย ถ้าคอมเมนต์ดี
อืม
ก็ไม่ผิดแต่
อ
อืม
ถ้าคอมเมนต์โดยทำให้เขาเสียหายเนี่ยผิดแน่นอนครับ
่า อืม
อืม
อืมอืม
ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
อืม
ผิดแน่นอน
อืมนะฮะเห็นไหมเรื่องของการ คอมเมนต์ก็ดีเรื่องของการส่งต่อข้อมูลก็ดีเนี่ย
อืม
ครับ
มันต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยนะฮะบนโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะครับเพราะว่าจริงๆมีข้อกฎหมายที่เข้ามารองรับพวกนี้เยอะเยอะอยู่พอสมควรแล้วใช่ไหม
มีครับมีการกระทำทุกอย่างของเราเนี่ยมีกฎหมายเกี่ยวข้องหมด จะผิดจะถูกจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา
อืม
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับระมัดระวังนะทุกข้อความแม้ว่าเป็นเพื่อนสนิทเราก็แล้วแต่นะฮะการคอมเมนต์ใดๆถ้าหากเกิดความเสียหายมันย่อมมีความผิดตามมานะฮะกรรมต่างกรรมต่างวาระ
ครับ ถูกต้องครับ
นะพี่เกิดผลชอบพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กรรมเรื่องของมิจฉาชีพก็เรื่องนึงแหละแต่ถ้าเราเริ่มอีกเมื่อไหร่ก็เป็นกรรมของเราด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นกรรมของเรา นั่นเป็นกรรมของเขา ที่เป็นกรรมของเรา
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการของเราเนี่ยเราถึงบอกว่าอย่าเก็บไว้คนเดียว
อืม
ถ้ารู้แล้วว่าสำคัญตอนนี้คืออยากให้แชร์ข้อมูลนี้ไม่มีผิดแน่
อืม
นะฮะมีแต่ส่งเสริมให้สังคมของเราดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันตรงนี้เราก็จะนำเสนอออกมาอีกเรื่อยๆเพราะปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมากในสังคมจริงๆนะครับ
ใช่แล้วบางทีเรื่องราวของคุณนะครับก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยให้คนอื่นปลอดภัยจากเรื่องที่ใกล้เคียงกันคุณก็อาจช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ
อืม อืม อืมนะฮะเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวคุณครับก็ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวจริงๆถ้าเกิดว่าเริ่มต้นก่อนที่จะแชร์หาเราเนี่ยลองโทรปรึกษาก่อนได้มีสายด่วน
อืม ใช่สายด่วนกรมสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามโทรฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะมีคนเชี่ยวชาญให้คำปรึกษา
นะฮะกรมสุขภาพจิต นะฮะ อืม อืม
ซึ่งหมอคิดว่ากรณีแบบนี้คุณไม่ได้โดนเป็นคนแรก
อืม
และเราเราก็ไม่อยากให้มีใครโดนต่อแต่ว่า
อืม
คนที่ให้คำปรึกษารับรองมีประสบการณ์แล้วตั้งใจฟังคุณแน่นอนนะครับดังนั้นโทรไปเราจะได้หาทางรอดกันไปได้นะครับ
อืมนะ อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อยากให้เอามาฝากไว้นะฮะบนช่องทางออนไลน์ของเราทีมงานจะติดต่อกลับไปบางคนบอกโอ้โพสต์แล้วก็กลัวว่าเรื่องตัวเองจะเห็นนู่นนี่นู่น inbox สิครับ
อ่า
inbox ได้นะฮะแล้วก็ทีมงานของเราจะโทรกลับไปนะครับพูดคุยกับคุณก่อนเผื่อเรื่องราวของคุณจะเป็นอาวุธให้กันให้กับคนอื่นเนี่ยได้ต่อสู้กับเอ่อเรื่องของการบูลลี่บนโลกออนไลน์ต่อ
อ่าใช่ครับ
นะครับผมเอาละครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเราเจอกันในเวลาดีๆแบบนี้ทุกเช้าวันเสาร์เลยนะฮะ สิบนาฬิกาเปิดช่อง New สิบแปด ครับเจอกับ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันและฝากทุกช่องทางบนโลกออนไลน์ของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับ Instagram รวมถึง Facebook ชื่อเดียวกันเลยคือ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับส่วนสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของใครนะครับแล้วก็เรื่องราวแบบไหนเกิดขึ้นกับตัวเราหรือไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเราก็ดีครับอยากให้ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราสามคนหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ